CATL พลิกโฉมวงการรถยนต์ไฟฟ้าอีกครั้ง ด้วยการออกแบบแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ทำให้ประสิทธิภาพการชาร์จและคายประจุมีความหลากหลายมากขึ้น รองรับการวิ่งระยะทางไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับสำหรับ CATL ในส่วนของการออกแบบแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Freevoy Dual Power ที่จะพลิกโฉมอนาคตในส่วนของพลังงานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า จากการออกแบบการจัดการพลังงานแบบแยกส่วน ซึ่งแบตเตอรี่รูปแบบนี้นะครับจะใช้ประโยชน์จากการสลับโมดูลพลังงานแบบขนาน หรือแบบผสมผสานกับระบบเคมีต่างๆ เพื่อปรับวิธีการชาร์จและคายประจุที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงโครงสร้างการควบคุมอุณหภูมิ และระบบแรงดันไฟฟ้า ทำให้แบตเตอรี่มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างอิสระ รองรับการชาร์จที่ดีขึ้น ระยะทางที่ไกลขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานในอุณหภูมิต่ำ มีความคุ้มค่าปลอดภัย และความหนาแน่นของพลังงานที่ดี ซึ่งแรงบันดาลใจของการออกแบบแบตเตอรี่ Freevoy Dual Power นะครับ มาจาก Rubik Cube หรือลูกบาศก์ Rubik 6 ด้านสำหรับการจัดเรียงแบตเตอรี่แบบ Freevoy Dual Power นะครับ ชุดแบตเตอรี่จะแยกออกเป็นโซนพลังงาน แบบอิสระ 2 โซน ซึ่งสามารถสลับระหว่างการต่อแบบอนุกรมและการต่อแบบขนาน หรือทั้ง 2 แบบร่วมกันได้ ซึ่งในช่วงที่อากาศหนาวเย็นจัดนะครับ แบตเตอรี่แบบ LFP สามารถวิ่งได้ไกล 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แต่แบตเตอรี่โซเดียมไอออนจะทำงานได้ดีในขณะที่อากาศหนาวเย็นจัด ซึ่งถ้ามีการทำงานร่วมกันนะครับ ทาง CATL เคลมว่าไปได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร หรือจะเป็นแบตเตอรี่รูปแบบ NCM ผสมผสานกับแบตเตอรี่รูปแบบ LFP ซึ่งข้อเสียของแบตเตอรี่แบบ LFP นะครับ นั่นก็คือการใช้พื้นที่ที่มากกว่า และไม่สามารถกักเก็บพลังงานได้เท่าแบตเตอรี่ NCM ซึ่งหากนำมาใช้งานร่วมกันเป็น Dual Power Battery จะสามารถกักเก็บพลังงานได้มากกว่า และมีน้ำหนักที่เบากว่าแบตเตอรี่แบบ LFP อย่างเดียว รวมถึงมีต้นทุนที่น้อยกว่าเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่แบบ NCM อย่างเดียว ซึ่งในการขับขี่ประจำวันนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าสามารถดึงพลังงานจากแบตเตอรี่โซนของ NCM หรือ LFP ได้ และเมื่อแบตอ่อนนะครับขั้วบวกจะทำการชาร์จประจุ หรือจ่ายพลังงานให้กับมอเตอร์ ซึ่ง CATL Freevoy Dual Power Battery นะครับ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การนำแบตเตอรี่ 2 ก้อนมารวมกัน ซึ่งการปรับรูปแบบของแบตเตอรี่รูปแบบนี้นะครับ จะต้องมีฉนวนเพิ่มเติม และแต่ละโซน จะมีรูปแบบของการชาร์จ และการปล่อยประจุของตัวเอง ซึ่งจะมีในส่วนของการชาร์จ โครงสร้างการควบคุมอุณหภูมิ ในส่วนของระบบไฟฟ้าแรงดันสูง และระบบไฟฟ้าแรงดันต่ำ ซึ่งจะมีการสวิตช์โหมดเพื่อให้รถยนต์ไฟฟ้ายังสามารถวิ่งต่อไปได้ ซึ่ง CATL Freevoy Dual Power Battery นะครับไม่ใช่เป็นการผสมผสานเพียงแบตเตอรี่รูปแบบ NCM กับ LFP หรือแบตเตอรี่โซเดียมกับ LFP เท่านั้น ยังสามารถผสมผสานได้หลากหลายรูปแบบ ตามคอนเซปต์ลูกบาศก์รูบิกคิวบ์โดยในอนาคตนะครับ ทาง CATL ได้มีการพัฒนาเพิ่มสารเคมีตัวใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของของแข็งของเหลว ที่จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า เรือไฟฟ้า หรือเครื่องบินไฟฟ้า โดยรุ่นหลักที่เปิดตัวตอนนี้นะครับ นั่นก็คือแบตเตอรี่แบบโซเดียมกับไอรอนขนาด 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 700 กิโลเมตร แบตเตอรี่แบบไอรอนไอรอนนะครับ เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ 1,000 กิโลเมตร ชาร์จจาก 5%ถึง 70%ได้ใน 5 นาที และแบตเตอรี่แบบ Dual Ternary นะครับ จุดเด่นก็คือรองรับการชาร์จเร็ว 12C หรือระดับเมกะวัตต์ charger ความจุถึง 180 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะรองรับในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 3 เมตร วิ่งไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร ด้วยพลังงานไฟฟ้าล้วน ซึ่งในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ทาง CATL ก็ยังไม่ได้ทำการเปิดเผยว่า จะมีการผลิตและติดตั้งแบตเตอรี่รูปแบบใหม่นี้ กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหน หรือแบรนด์ไหนบ้าง ซึ่งถ้าหากมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed world กับเรา NEOTECH_THAILAND.